สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับคลิปนี้มาเร็วไปเร็วนะครับเจอกันแบบรวดเร็วทันใจเพราะผมจะต้องรีบไปดู F1 นะ qualify ที่มอนซ่านะทุกคนครับมาแสดงความยินดีให้กับ Marc Marquez กันนะครับชัยชนะ Sprint Race เรียบร้อยอีกครั้งนะจากที่ตอนแรกเอ๊ะนะครับตกลงจะเป็นของอเล็กซ์หรือเปล่าคว้า pole มาได้แล้วก็ออกนำกันไป Marc คว้าชัยมาได้นะครับแล้วก็อันดับที่ 2 เป็น Fabio Quartararo อันดับที่ 3 เป็นฟาบิโอดิจานาโตนิโอนะครับอันดับที่ 4 เปโดร อคอสตาอันดับที่ 5 เอเนียบาสตินีอันดับที่ 6 แบดบินเดอร์อันดับที่ 7 โยฮันซาโกอันดับที่ 8 ลูก้ามารินีแล้วก็อันดับที่ 9 ไอโอกุระนะครับนี่คือ 9 คนที่มีคะแนนนะฮะก้องสมเกียรติจันทราเข้าคันสุดท้ายครับคันที่ 18 ตามหลังหัวแถวอยู่ 22 วินาทีตามหลังคันข้างหน้าก็คือมาร์ควินยาเลสอยู่ประมาณ 5 วินาทีกว่าๆครับนักแข่งที่ไม่จบการแข่งขันนี่หลายคนเลย 5-6 คนเลยครับก็มีอเล็กซ์มาเคสนะครับก็เหลืออีกแค่ไม่กี่รอบจะจบการแข่งขันกำลังออกนำอยู่โค้ง 10 เอาไปกินนะฮะล้มไปเองนะครับน่าเสียดายมากๆเลยแล้วก็ก่อนหน้านั้นเป็นลอเรนโซ ซอโดรีครับก็ไม่จบไปมี 2 คู่นะครับที่ปะทะกันนะฮะรอการตรวจสอบอยู่ซึ่งเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงตอนนี้ผมยังไม่ได้แวะไปดูนะครับว่าเขามีบทลงโทษตัดสินอะไรยังไงกันบ้างฮะก็เฟอร์มินเดแกรนะครับไปล้มแล้วก็ไปกวาดเอาเบเชกี้ล้มไปด้วยกันครับแล้วก็เบเชกี้เหมือนจะจุกๆในช่วงแรกนะไม่รู้ว่าเจ็บหนักเจ็บเบายังไงบ้างแล้วก็ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะครับฮอเฮมาตินนะปะทะกับทางฟรังโกมอร์บิเดลี่ไม่รู้ใครถูกใครผิดก็รอตรวจสอบหลังการแข่งขันจบเนาะ <coughs> นี่แหละครับเป็น ทั้งหมดนะครับในภาพรวมซึ่งออกมาซึ่ง การต่อสู้ในช่วงแรกๆก็สนุกหลังจากนั้นก็จะดูเงียบๆไปในช่วงแรกที่สนุกก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าอเล็กซ์เนี่ยก็ได้จังหวะที่แบบว่าไม่ต้องมาฝืนกับใครนะครับแบบว่าออกไปคนเดียวเลยแต่กลายเป็น Marc Marquez ที่พยายามจะขึ้นมากลายเป็นควาตาโร่ที่ไม่ยอมกลายเป็นเปโดร อคอสตาที่แบบว่าโอ้แบบดูเดือดเหลือเกินนะครับ3คนนี้ก็บี้กันหวิดนะฮะที่จะเกี่ยวกับล้มที่จะอะไรบางจังหวะนะครับแต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรพอตั้งหลักตั้งลำได้นะครับกลายเป็นว่า Marc เองก็นะครับหนีชิ่งออกไปควาตาโร่ก็ตามมาเปโดรเริ่มที่จะแผ่วๆลงไปนะครับไม่สามารถที่จะสู้เพื่อหัวแถวได้อเล็กซ์ก็รักษาระยะนะครับประมาณ.5 .6 .7 .8 อยู่ระหว่างนี้นะครับอยู่เรื่อยๆนะฮะจนมาถึงในประมาณสัก 4-5 รอบท้ายนะครับก่อนที่เขาจะพลาดล้มกันเองนั่นแหละฮะแต่ความสนุกเนี่ยมันมาเกิดขึ้นกับหลายคู่หลายคนอยู่จะว่าไปแล้วนะก็คือการสู้กันอย่างคู่ขี้สูสีของ Honda ทั้งสองคนนะครับทั้งโยฮันซาโก้และทั้งมารินี นะครับถือว่าโอ้เบียดกันไปเบียดกันมาได้อย่างหวาดเสียวได้อย่างสนุกนะรวมทั้งนะครับในช่วงกลุ่มล่างๆอย่าง <coughs> การต่อสู้กันของทั้ง โอกุล่าทั้งเฟอร์นันเดสนะครับทั้งโอลิเวล่านะฮะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ฉายไปเยอะกล้องนะครับแต่ก็สนุกอยู่แต่ที่มันสุดจริงๆต้องเป็น KTM ครับโอ้โห เปโดหลังจากที่ไล่หัวแถวไม่เข้านะครับก็ค่อยๆ drop ลงมาแล้วกลายเป็นว่าข้างหลังเนี่ยตามมาแล้วก็มาป้ากันจนได้นะฮะ KTM ด้วยกันนะครับ3คนทั้งเปโดร อคอสตาทั้งเอเนียบาสตินีแล้วก็ทั้งแบรดบินเดอร์นะฮะเรียกว่า ขับแบบ ไม่ยอมกันจริงๆคือถ้าจะขับให้มันสนามนี้มันขับได้แล้วจริงๆฮะ ใครบอกว่ามันจะขับน่าเบื่อน่าเบื่อนะมันอาจจะมีหลายสาเหตุนะฮะอาจจะรู้ว่ามันการยึดเกาะมันต่ำยางนะฮะ พื้นมันลื่นนะไม่กล้าใส่กันแต่ถ้าคนมันจะใส่สักอย่างเนี่ยใช่ไหมแบบว่าตอนนั้นอะดรีนาลีนคงพุ่งเต็มทั้ง3คนนะไม่ยอมกันนะฮะ แบบมาแบบหวาดเสียวแต่ละช็อตเนี่ยโอ้โหมันหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ <laughs> ทั้งพี่ทั้งสองคนนะครับว่าลุมกินโต้น้องเปโดรนะสุดท้ายก็เปโดรก็เข้าเส้นชัยคันที่4ไปนะครับแล้วก็เอเนียคันที่5และก็แบดคันที่6ถือว่ากล้องฉายไป3คนนี้บ่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของเกมเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนของ คู่อื่นๆก็ที่กวาดกันล้มไปนั่นแหละฮะก็มาในจังหวะที่มันคู่ขี้สูสีครับเบเชกี้ก็กำลัง ไล่ตามมานะฮะตามทั้งซาโก้ตามทั้งบารินี่มาแล้วก็เฟอร์มินก็สะกดรอยมาใกล้ๆเฟอร์มินก็ได้จังหวะที่จะเข้าไปเสียบเบสนะครับในโค้งซ้ายเนี่ยปรากฏว่าพอไปเกิน limit ตัวเองก็ล้มแล้วก็ไถลกวาดไปประมาณนั้นนะฮะทุกคนตอนนี้คะแนนของ Marc เนี่ยขาดแล้วนะฮะจากที่ตอนแรกเนี่ยเขาถ้านำอเล็กซ์นะครับ10 แต้มขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีโอกาสฉลองแชมป์โลกที่มิซาโนในอิตาลีในอีก 5-6 วันข้างหน้านี้แต่ตอนนี้ก็คือเขาอยู่เหนืออเล็กซ์12 แต้มแล้วเพราะว่าอเล็กซ์ไม่มีแต้มนะครับเขาเก็บได้12จากชัยชนะไงตอนนี้ก็เลย 100% นะครับว่ามีโอกาสจะฉลอง แชมป์โลกนะครับใน มิซาโนซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าใจ Marc เขาคิดยังไงอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าก็ เขาอาจจะอยากฉลองตรงนี้หรือเปล่าล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็อาจจะมีดราม่าเรื่องแฟนๆเรื่องเรารู้กันอยู่แล้วผมไม่ได้คุยเยอะหรอกประเด็นนี้นะฮะผมก็เลยขอเดาใจ Marc ว่ามาเอาจริงมันไม่มีความรีบนะแชมป์มันอยู่ในมืออยู่แล้ว ไม่รู้ว่า Marc เขาคิดยังไงนะถ้าเป็นผมก็อยาก ฉลองที่ไหนก็ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะ late ไปที่ญี่ปุ่นว่าเลยนั้นไปยังไม่เป็นไรเลยเพราะว่ามันแต้มมันขาดเยอะแต่ถ้าไปเลือกที่จะไปฉลองที่มิซาโน่เนี่ยบางที นะครับเอาตาม <laughs> ที่เราได้เห็นกันนะครับเรื่องของดราม่าตรงนั้นตรงนี้ก็ว่ากันไปผมจะไม่ได้กล่าวเยอะเพราะว่าไม่อยากจะให้มีดราม่าตรงนี้แค่เล่าแค่บอกผ่านให้ฟังขอร้องนะครับอย่ามาก่ออย่ามาอะไรกันเนาะเอาเป็นว่าฝนก็จะไล่ผมนะครับผมจะต้องรีบไปดู F1 ก่อนดีกว่านะฮะบีนสปอร์ต1นะครับช่องสำหรับการดูฟอร์มูล่าวันมอนซาอิตาลีกำลัง qualify กันอยู่ขออภัยที่มาแบบรวดเร็วทันใจไปหน่อยนะครับไม่ได้ว่ามา แบบเต็มรูปแบบสักเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยกันยาวๆนะครับฉลองความสำเร็จให้กับใครก็ไม่รู้ล่ะในการแข่งขัน1 ทุ่มตรงพรุ่งนี้นะฮะสปอร์ตทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2รับหน้าที่ถ่ายทอดสดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ